สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องเจ๋งเป้ง Amazing อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราไม่ได้ออกไปสำรวจพื้นที่นะครับ ก็ วันนี้อยู่บ้าน ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับในโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องวิธีการขัดตาไฟรถ โดยไม่ใช้เครื่องขัด โดยใช้มือ กับผ้านะครับ แล้วก็มีตัวน้ำยา วันนี้เราก็เลย อยากจะพิสูจน์ว่ามันได้ผลไหม ก็เลยสั่งน้ำยามา ตอนนี้ก็น้ำยาก็ส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็แกะสดๆเลยนะครับ ก็อยากจะรู้ว่า มันจะใสปิ๊งเหมือนกับที่เขาโฆษณาจริงไหม นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ขัดรถเราเองเนี่ยแหละครับ ตอนนี้รถก็ ตาไฟก็เริ่มจะออกเหลืองๆแล้วครับ นี่ครับกล่องใหญ่อย่างเงี้ย มีแค่นี้ เรายังไม่บอกครับยี่ห้ออะไรเดี๋ยวเกิดใช้ไม่ดีถ้าใช้ดีเดี๋ยวจะช่วยโฆษณา แล้วก็มี อ๋อเขามีวิธีการด้วยเดี๋ยวขออ่านวิธีการแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะไปทดลองขัดกันโอเคครับ 4 action
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาขัดรถกันนะคะ <laughs> อุปกรณ์ก็มีอยู่2อย่างนะคะ ครีมที่เราสั่งมาแล้วก็ผ้า2ผืนนะคะ เอาไว้ขัดกับเอาไว้เช็ดอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ โอเค
เริ่ม
เราก็เปิดฝาก่อนนะคะ
ในโฆษณานะครับเขาก็ไปขัดรถที่ อยู่ตามโรงพัก ที่จอดไว้เป็นแบบหลายๆปีเป็น10 ปีก็มี ออกดีเลยเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าของเราจะเป็นเช่นไร ทัวร์ย่างข้างล่าง ที่เลอะนิ้วอยู่นะ
<laughs>
โอเคเริ่มเลย แล้วก็เทคนิคก็คือ ทำผ้าจับให้เป็นปั้นนะครับสัก 2-3 ทบ อย่าเอาขอบผ้านะเอาตรงที่เป็นผ้าเลยเสร็จแล้วก็
เนี่ย โอเค
ขัดไปเลยครับ ขัดกับที่ก่อนอย่าเพิ่งเคลื่อนที่เยอะ
<laughs>
ขัดตรงนั้นก่อนตรงจุดเดียว พอเริ่มเงาแล้วเราค่อยๆเปลี่ยนที่ไป ตามคลิปนะครับเมื่อกี้เราดูคลิปกันไปแล้ว เดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะ ใสไหม ค่อยๆเคลื่อนไปทีละหน่อยทีละหน่อย คุณแม่ดูดิใสไหม เปลี่ยนไหมมีความเปลี่ยนแปลงไหม ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนผ้าบ้างเปลี่ยนจุดผ้าบ้าง ผ้ามันแรงเหมือนเปียกไปเลยเนาะ ใช่ป่ะ
นี่มันจะเป็นแบบนี้
เหมือนเปียกไปเลยอ่ะเอาเปลี่ยนผ้าตรงแห้งๆเอ๊ะรู้สึกว่าจะใสขึ้นนะ
<laughs>
นี่ใสขึ้นนะ
อืม
คนขัดไม่พูดเลย
จะพูดอะไร
เออค่ะ
ใสมาก ใสจริงๆ
ใสจริงนะ
ค่ะ
น้ำยามทำจากอะไร
นี่ถ่ายอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ทายอยู่ดินี่
<laughs>
โอ้เพื่อนๆไม่ได้ตัดต่อเลยเนี่ย
นี่ มุมลูก เออเดี๋ยวไป
โอ้ใส เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
เอาผ้าอีกผืนหนึ่งมาขัด
ขัด โอเค ทำเหมือนเดิมใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนๆมันใสเลยนะ ไม่ใสจริงนะ เดี๋ยวคุณแม่เอาช่วยถ่าย ไฟข้างนี้กับไฟข้างนู้นหน่อยดูความแตกต่าง เดี๋ยวพ่อก่อนก็ได้ลุง ลุงมาอย่างนี้ ลองไปดูดิแล้วลองไปฉายข้างนู้นดูดิ แตกต่างไหม แตกต่างไหม
มันสะท้อนแสงอะดิ มันก็ไม่ต่างแต่ข้างนู้นใสนะ
ใสเลยนะ
ใสกว่าใสกว่า
ไม่น่าเชื่อเลย
อ้าวคนขัด คนถ่ายเป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้
ใสใสกว่าเดิมเยอะเลย
อ้าว
สวยงามวิ้งวับวิบวับมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราถ่ายภาพ ก่อนแล้วหลัง
Before after ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไว้ในคลิปนี้เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวตัดภาพก่อนเดี๋ยวจะยาว
<laughs>
นะครับส่วนน้องไวพายก็ไปขัดต่อข้างนู้นนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ เอาบอกยี่ห้อหน่อยยี่ห้ออะไรเนี่ย
โคตรวิ้งนะคะ
เอาฝาให้เขาดูหน่อยสิ
โอเคค่ะ
เอาฝาให้เพื่อนๆดูหน่อย ไป search ดูอ่ะ แล้วใกล้ๆหน่อยเอา
<laughs>
ใกล้ไป มันไม่ตรง เอา เนี่ย เพื่อนๆยี่ห้อเนี้ยโคตรวิ้ง
สายจริงนะคะ
ยอด มันใสอ่ะ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยอ่ะ แต่เขาบอกว่าห้ามโดนน้ำนะห้ามโดนน้ำมัน3 ชั่วโมงอ่ะ แล้วก็ผ้าห้ามชื้นห้ามเปียกนะ อันนี้รู้สึกว่าจะใส่เยอะกว่าเมื่อกี้นี้ <laughs> น้ำยา อันนี้เยอะไปป่ะเนี่ยจะเหลี่ยไปหน่อย
<laughs>
เนี่ยอันนี้ก็เนี่ยใสเลยครับ ใสเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ ไม่ได้ออกแรงเยอะเลย เห็นบอกว่าพอถ่ายพอเราขัดไปแล้วน้องใบพายพอขัดไปแล้วแล้วเราผ้าผืนมาขัดมันฝืดๆเลยใช่ไหม
ใช่อะ จะได้ฝืดๆหน่อย แต่ว่าก็ใส่จริงนะคะ อิงออน เฮ้ไม่ใช่
เดี๋ยวขอขัดก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีเดี๋ยวคลิปจะยาว เนี่ยครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เลยเถิดมาที่ <laughs> ตารถแล้ว
<laughs> ทารถ
มันเงามากเลยเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย
สะท้อนเห็นเราเลยเห็นไหม
สะท้อนเห็นเราเลย จากแบบเก่าๆอ่ะโอ้
เหมื
ไม่ใช่ตาไฟอย่างเดียวแล้วเนี่ย
อนได้รถคันใหม่เลยเนี่ย
สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้งามเนาะ โอ้งามแต่ ห้อย
สะท้อนกลับมาเลยเนี่ย
แล้วขัดแป๊บเดียวเองนะใช่ป่ะคุณแม่
ใช่ใช่
ขัดแป๊บเดียวเองอ่ะ
คัดกำเดียวเนาะ ไป
เดี๋ยวเราเลยเถิดไปสปอตไลท์ดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยว
นะ
เพื่อนๆเดี๋ยวขอสปอตไลท์อีกหน่อย น้องไฟพายเอาทาเลย ไม่รู้นะมันโดนสีได้ป่ะแต่เราก็พยายามจะไม่ให้โดนสีนะ ทาน้อยๆลูกน้อยๆจากนิ้วเดียวตอนนี้มันเป็น3 นิ้วแล้ว เดี๋ยวเราจะขัดแล้วเดี๋ยวไปให้ดู ตาไฟสปอตไลท์ก็เป็นพลาสติกนะครับไม่ได้เป็นกระจกถ้าเป็นกระจกคงจะไม่ได้ผลนะ
อ่าแม่คะเหรอ
โอเค
วิบวับวิบวับ
โอ้โห
ใส่ได้เลย
อะไรเพื่อนฉันวิบวับวิบวับ อยากจะร้องร้องไม่ได้ร้องไม่เป็น
<laughs>
ร้องให้ฟังหน่อยดิ
เห็นผมวิบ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  เห็นผมหิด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 
อ่ะ
เอาพาแม่
แบบ
เออใส่ดีเนอะ
ใส่ไหม
ใส่เลย
โอ้ยเพื่อน
เพื่อน
เนี่ย
ใส่เลย
เพื่อน
ไม่ได้ตัดต่อเลยอ่ะมัน
ไปถ่ายข้างพุ่นมือพอเลย
เดี๋ยวไปดูข้างนี้ นี่เพื่อนๆเดี๋ยวข้างนี้เรายังไม่ได้ขัดนะเดี๋ยวเราจะขัด โอเค
ได้ผล
ครับเพื่อนๆก็สรุปว่าเราขัดไปแล้วขัดทั้ง ไฟหน้าสองข้างสปอตไลท์ ดูนะครับเราใช้น้ำยาไป ไม่ถึงครึ่งเนี่ยใช้แค่นี้เพื่อนๆใช้ไปนิดเดียวเองแต่ผลลัพธ์ที่ได้ มัน เหมือนเวอร์ครับ มันใสมันสะอาดมันเหมือนใหม่เลยและใช้เวลาเพียงแค่ประมาณสัก15 นาทีทั้งคันนี้ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะ ใสผ้าใช้ผ้าสองผืน ผ้าขัดผืนหนึ่งแล้วผ้าเช็ดเงาอีกผืนหนึ่งแค่นี้ครับเพื่อนๆก็ไปหาซื้อดูครับผมไม่ใช่เป็นตัวแทนจำหน่ายอะโคตรวิ้งลองไปดูแล้วกัน เดี๋ยวดูคนที่ขัดเนี่ย
สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องเจ๋งเป้ง Amazing บ๊ายบายนะคะ